ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้แม่นีจะทำเมนูแกงเห็ดรวมนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมี นี่เห็ดขอนดำนะคะ เห็ดนางรมหลวงค่ะ นี่ก็เห็ดเข็มทองนะคะ บวบเหลี่ยมค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการตำเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงเราก็จะมีตะไคร้หั่นหอมแดงพริกแห้ง อันนี้ข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือก็คือข้าวสารเหนียวค่ะ ไปแช่น้ำประมาณ 30 นาทีให้มันนิ่มนะคะ แล้วก็มาตำรวมกันค่ะ ค่ะ ดูขั้นตอนการวิธีการตำเลยค่ะ ค่ะ ดูขั้นตอนการตำนะคะ เอาเครื่องที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในครกเลยค่ะ เติมเกลือนิดนึงนะคะ ตำให้ละเอียดค่ะ ตำไปจนละเอียดนะคะ ค่ะใบยะนางค่ะ นี่แม่นีล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ นี่ก็จะมาคั้นค่ะแม่นีขอคั้นก่อนนะคะ นี่เป็นน้ำยะนางนะคะ น้ำยะนางที่แม่นีคั้นไว้อะค่ะ พริกแกงค่ะ แกงที่แม่นีตำนะคะ นี่ใบแมงลักค่ะ ค่ะมาดูวิธีการปรุงกันเลยค่ะ ค่ะแม่นีจะเทน้ำยะนางใส่ก่อนนะคะ น้ำยะนางข้นๆนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกแกงนะคะ คนพริกแกงให้ละลายก่อนค่ะ พริกแกงหรือว่าเครื่องแกงก็ได้นะคะ คนให้ละลายก่อนค่ะ ให้ข้าวเบือมันละลายค่ะ จะได้ไม่เหนียวข้นเกินไปนะคะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ใส่เห็ดที่เตรียมไว้ลงไปให้หมดเลยนะคะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะนำมาตั้งไฟค่ะ รอให้เดือดนะคะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ ใส่บวบเหลี่ยมลงไปเลยค่ะ บวบเหลี่ยมที่เราหั่นไว้อะค่ะ เทลงไปหมดเลยค่ะ จะได้สุกพร้อมกันค่ะ วันนี้แกงหม้อใหญ่เลยนะคะ ค่ะ สูตรนี้ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้านิดนึงค่ะ ครึ่งทัพพีนะคะ น้ำปลาค่ะ เกลือค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ค่ะ แกงเห็ดรวมเราก็ใกล้สุกแล้วนะคะ น้ำข้นๆเลยค่ะ น้ำข้นนี่คือข้นจากข้าวเบือนะคะ อ่ะ ขอชิมก่อนค่ะ จืดนิดนึง เติมปลาร้าค่ะ ไม่พอปลาร้า ต้องหนักปลาร้าหน่อยค่ะ เติมปลาร้าลงไปค่ะ แกงลาวต้องเน้นปลาร้านะคะ นัวปลาร้าค่ะ แกงเห็ดนี่สุกไม่ยากนะคะ ค่ะ รสชาติได้แล้วค่ะ นัวแล้วค่ะ อ่ะ แม่นีจะใส่ใบแมงลักลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ใส่ใบแมงลักลงไปก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ใบแมงลักนี่แป๊บเดียวก็สุกนะคะ สุกไม่ยากค่ะ หอมมากเลยค่ะ หอมใบแมงลักค่ะ แกงเห็ดรวมสูตรของแม่นีก็สุกแล้วนะคะ สูตรนี้แม่นีจะใช้น้ำย่านางค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวเบือ น้ำจะข้นๆค่ะ ค่ะ ใครสนใจก็ลองไปทำตามดูนะคะ รับรองว่าอร่อยค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่นีด้วยนะคะ ค่ะ แม่นีขอตัวไปกินแกงเห็ดก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ